อำเภอหลานฟางไม่มีอีกแล้ว
ศาลาว่าการอำเภอไม่มีแล้วเหรอ
มีแต่ซากปรักหักพัง
โอ้โหหมดสภาพเลย
อดอยากมาหลายวันแล้ว
เมตตาด้วยเธอนายท่านเมตตาเราด้วย
ด้วยเธอนายท่าน
ขออาหารขอน้ำหน่อยนายท่าน
ใครอ่ะ
ตลาดนี่ไม่น่าเดินมีแต่คนจน
ช่วยเราได้มั่งอีก ด้วย
แล้วแกส่งเงินมาเร็วเร็วเข้า
เดี๋ยวนะ
เร็วเข้าดิ
อ่านี่
ไป
หมิงฟู ศาลาว่าการอำเภอหลานฟางไม่มีอีกแล้ว
ศาลาว่าการอำเภอไม่มีแล้วเหรอ
มีแต่ซากปรักหักพัง
โอ้โหหมดสภาพเลยดูสิ
ศาลาว่าการอำเภอหลานฟาง
ใครจะเชื่อว่านี่คือศาลาว่าการอำเภอหลานฟาง
หมิงฟู เมืองหลานฟางนี่เนอะผู้คนที่เลี้ยงชีพต่างก็ถูกพรรคควบคุมไม่มีที่ที่สงบให้ลงหลักปักฐาน
ธงนั่น ก็คือหนึ่งในพรรคทั้งหลาย พรรคพยัคฆ์ทมิฬ
ดินไม่เกรียมหน้าศาลาอันวิจิตร ศาลาสีชาตินี้ พิเศษเหลือเกินนะ ข้าว่า พวกเราก็พักเท้าที่นี่แล้วกัน
หมิงฟู นี่เราจะพักที่นี่จริงๆเหรอมันจะเหมาะเหรอ
เราจะพักที่นี่เหรอฮะ
ทำตามที่หมิงฟูว่าเถอะเจ้าค่ะ
นี่แต่ข้าว่าไม่เหมาะมั้ง
ไม่ถูกใจท่านได้ยังไง
มีเหน็บ แต่ก็รู้ใจอีกนั่นแหละ
แขกทุกท่านเชิญด้านใน
อ๋อ ท่านทั้งหลายมาพักแรมเหรอเจ้าคะ
นายท่านดื่ม
โอ้โอ้พักสิ
เดี๋ยวข้านวด
ปี้วี่
ตามข้ามา
เป็นไงบ้าง
โอ้ขาวขาวทั้ง
สบายตัวไหม
นี่
นั้น
นี่ปกติชั้นหนึ่งค่อนข้างจะเสียงดัง
ชกกึ๋ย
ทุกท่านอย่าถือสาเลยนะเจ้าค่ะพอถึงชั้นสองก็จะสงบขึ้นเยอะ ผู้ที่มาพักแรมที่นี่ต่างก็เป็นแขกที่เดินทางค้าขายไปมา เหมือนกับทุกท่านที่มาเพียงค้างคืนเท่านั้น มา เชิญด้านนี้เจ้าค่ะ ถึงแล้ว ห้องนี้มีแสงแดดเพียงพอ หากท่านใช้เป็นห้องตำราก็เหมาะสมยิ่งนัก
ขอบใจแม่นาง
<laughs> เรียกเขาว่าปี้อี้เถอะเจ้าค่ะ
เมื่อเข้ามาหลานฟางก็ค้นพบว่าหลานฟางมีธงปักอยู่มากมายไม่รู้ว่าที่ดินอันล้ำค่าแห่งนี้เสียบธงของผู้ใด
<laughs> ภายในศาลาสีชาติไม่มีธงใดๆ เมื่อเทียบกับด้านนอกแล้วก็คือโลกอันแสนสงบสุข <laughs> ใต้เท้าคงจะไม่ทราบ ที่หลานฟางมีสามพรรคใหญ่ พรรคมังกรเขียว พรรคสิงคานเดียวดาย พรรคพยัคฆ์ทมิฬ
ศาลาสีชาติ
นอกจากสามพรรคใหญ่นี้แล้ว ก็ยังมีพรรคใหญ่และเล็กอีกสิบกว่าพรรค แม้แต่ข้าเองก็ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่ สรุปก็คือเมื่อเจ้าขับขานจบแล้วข้าก็ขึ้นเวที เปลี่ยนแปลงโฉมหน้า